ดังนั้นทางที่ดีที่สุดณตอนนี้นะฮะคือปล่อยให้มันตกกลับลงมาแบบสุข คอสมอสเนี่ยเป็นชื่อที่ถูกตั้งให้กับภารกิจที่ล้มเหลวเพื่อที่จะปกปิดข้อมูล ถ้าขึ้นว่าคอสมอสเนี่ยก็ทราบเลยว่าภารกิจนี้ล้มเหลว
สนับสนุนโดย เน็ตบ้านไฟเบอร์ True Online
เดี๋ยวนะครับ ก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหากันนะครับ มาทำความรู้จักกับเจ้าภารกิจ Kosmos สี่แปดสอง กันสักหน่อยนะฮะ ภารกิจนี้นะครับเป็นภารกิจของสหภาพโซเวียตครับ ภายใต้ชื่อว่าเวเนรา ปล่อยออกไปเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง ครับ ซึ่งอยู่ในยุคสงครามเย็นหรือว่าเป็นช่วงการแข่งขันด้านอวกาศ ระหว่างโซเวียตกับสหรัฐที่มันเข้มข้นมากๆเลยครับในยุคนั้น โดยภารกิจเวเนราหรือว่าที่เราเรียกกันว่าคอสมอสเนี่ยครับ มีวัตถุประสงค์ก็เพื่อไปลงจอดบนดาวศุกร์นี่เอง แต่เป็นที่น่าเสียดายนะครับ ภารกิจนี้ล้มเหลวครับ และข้อมูลณเวลานั้นบางส่วนก็ถูกปกปิดนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นยุคสงครามเย็นเนาะเพื่อรักษาภาพลักษณ์ของบริบทของสงครามเย็นเอาไว้ครับ เลยทำให้ยานลำนี้นะครับลอยเท้งเต้งโคจรรอบโลกมานานกว่า ห้าสิบสาม ปีแล้ว จนกระทั่งตกลงมาบนโลกในบริเวณมหาสมุทรอินเดียเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองครับ เหตุการณ์การตกของยาน Kosmos สี่แปดสอง นะครับ เป็นกระแสที่พูดถึงกันอย่างล้นหลามเลยนะครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กัน วันนี้นะครับเรามีวิทยากรคุณนิกชินพงษ์เลียนพานิชครับ
ครับก็คือตัวยาน Kosmos สี่แปดสองเนี่ยครับเป็นยานอวกาศของสหภาพโซเวียตที่ทางสหภาพโซเวียตนะครับเดิมทีตั้งใจจะส่งไปสำรวจดาวศุกร์แต่ทว่าเกิดปัญหาการขัดข้องขึ้นนะฮะระหว่างที่ยานกำลังเดินทางไปยังดาวศุกร์ส่งผลให้บางส่วนของยานที่หลงเหลืออยู่เนี่ยครับติดค้างอยู่ในวงโคจรของโลกครับเป็นเวลากว่า ห้าสิบ กว่าปี ซึ่งแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยมันจะค่อยๆดึงยานออกมาให้เข้าใกล้โลกทีละนิดทีละนิดตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาครับจนกระทั่งนะฮะตัวยานก็ได้เข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลกในที่สุดครับ
ยาน Kosmos สี่แปดสอง นี้ทำไมมันถึงเป็นกระแสพูดถึงในโลกออนไลน์เยอะขนาดนี้ล่ะครับ
ตัว Kosmos สี่แปดสอง นะครับที่ได้รับการออกแบบมาลงดาวศุกร์เช่นกันกับยานเวเนราเจ็ดเนี่ยฮะได้ถูกออกแบบมาให้ทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายและรุนแรงของดาวศุกร์นะฮะทำให้เมื่อยาน Kosmos สี่แปดสอง ตกกลับสู่โลกนะครับจะตกกลับลงในสภาพที่สมบูรณ์นะฮะจะไม่ถูกชั้นบรรยากาศของเราเผาไหม้นะครับด้วยเหตุนี้นะฮะผมเลยคิดว่ามันจึงเป็นที่น่ากังวลสำหรับใครหลายคนนะฮะจากที่ปกติขยะอวกาศจะถูกเผาไหม้แต่ตัวยาน Kosmos สี่แปดสอง กลับจะตกลงมาอย่างครบถ้วนสมบูรณ์นะฮะถ้ามันตกไปโดนใครก็อาจจะเกิดความเสียหายที่เราไม่คาดคิดได้ครับ ส่วนตัวนะครับผมคิดว่ายาน Kosmos สี่แปดสอง นะครับเป็นยานที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อลงจอดบนดาวศุกร์นะฮะซึ่งก่อนหน้านี้ครับสหภาพโซเวียตนะฮะเคยส่งยานที่ชื่อว่าเวเนราเจ็ดลงไปยังพื้นผิวของดาวศุกร์ได้สำเร็จแล้วซึ่งทางการโซเวียตทราบว่าดาวศุกร์เนี่ยฮะมีอุณหภูมิพื้นผิวประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียสมีความดันบรรยากาศที่มากกว่าโลกกว่าร้อยเท่าที่พร้อมจะบีบอัดยานได้ทุกทิศทางดังนั้นตัว Kosmos สี่แปดสอง นะครับที่ได้รับการออกแบบมาลงดาวศุกร์เช่นกันกับยานเวเนราเจ็ดเนี่ยฮะได้ถูกออกแบบมาให้ทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายและรุนแรงของดาวศุกร์นะฮะ
ยานนี้มีหน้าที่จริงๆแล้วเพื่อไปสำรวจดาวศุกร์ทำไมถึงต้องเป็นดาวศุกร์ครับ
เพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยมันเป็นดาวที่เมื่อเรามองจากโลกเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันมีเมฆปกคลุมเต็มไปหมดเลยทำให้เราไม่สามารถเห็นสภาวะพื้นผิวของดาวศุกร์ได้นะครับมันเลยเป็นสิ่งที่กระตุ้นความสงสัยนะครับให้แก่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกนะครับแต่สหรัฐนะครับตอนนั้นเนี่ยมีการส่งยานไปบินผ่านเบื้องต้นแล้วพบว่าดาวดวงนี้น่าจะมีอุณหภูมิที่สูงและก็ไม่น่าสนใจในการสำรวจสักเท่าไหร่เมื่อเทียบกับดวงจันทร์หรือว่าดาวอังคารแต่สำหรับสหภาพโซเวียตแล้วมันเป็นความคุ้มค่าที่อาจจะลองส่งไปครับ ภารกิจ Kosmos สี่แปดสอง เนี่ยครับมันเป็นภารกิจสำรองในตัวมันเองอยู่แล้วยาน Kosmos สี่แปดสอง นะฮะจริงๆนะฮะถ้ามันสำเร็จนะฮะมันอาจจะถูกตั้งชื่อว่าเวเนราเก้าก็ได้นะเพราะว่าก่อนยาน Kosmos สี่แปดสอง ส่งไปสี่วันเนี่ยครับมียานที่ชื่อว่าเวเนราแปดเดินทางไปก่อนซึ่งมีดีไซน์ลักษณะคล้ายกับตัว
อืม
Kosmos สี่แปดสอง ทุกประการเพียงแค่ว่าเวเนราแปดไปยังดาวศุกร์ได้ในขณะที่ Kosmos สี่แปดสอง ไม่สามารถไปดาวศุกร์ได้สหภาพโซเวียตนะซึ่งเป็นประเทศปิดละกันในสมัยนั้นเขาต้องการที่จะปิดข่าวเขาเลยทำการเปลี่ยนชื่อยานอาจจะเป็นชื่อเวเนราเก้าหรืออะไรสักอย่างนะฮะให้กลายเป็นรหัส Kosmos สี่แปดสอง เพื่อปกปิดว่าภารกิจนั้นเนี่ยล้มเหลวอ่าเป็นความลับไว้หลังจากที่ยาน
อืม อ๋อ
Kosmos สี่แปดสอง เนี่ยครับประสบความล้มเหลวแล้วก็ติดค้างอยู่ในวงโคจรของโลกเนี่ยครับไม่กี่เดือนต่อมานะฮะสหภาพโซเวียตก็ได้ทำการปล่อยยานเวเนราเก้าพอเราได้ยินชื่อว่าเวเนราเก้าก็หมายความว่ายานนั้นประสบความสำเร็จ
อื
นะฮะ
ม
อันนี้ก็จะเป็นสไตล์ของทางโซเวียตเลยครับถ้าประสบความสำเร็จเราก็จะตั้งชื่อไปต่อนะฮะคือมันเป็นยานที่เป็นส่วนหนึ่งของโครงการเวเนราเท่านั้นเองตัวเวเนรานะครับจริงๆมันชื่อโครงการโครงการนี้จะมียานอวกาศหลายลำมากๆตั้งแต่เวเนราหนึ่ง
อืม
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าไปถึง สิบสาม สิบสี่
อืม
ถ้าเกิดว่ามันลงจอดได้นะฮะก็มีผู้เชี่ยวชาญหลายท่านนะคาดการณ์ว่ามันจะถูกได้รับการขนานนามว่าเวเนราเก้าแต่พอมันลงจอดไม่ได้เนี่ยไอยานลำดับถัดไปที่มันลงได้มันก็เลยชื่อเวเนราเก้าแทน
อืม
ใช่ครับเราสามารถเรียกยาน Kosmos สี่แปดสอง ว่าเป็นขยะอวกาศได้เลยตามนิยามนี้นะครับซึ่งจริงๆขยะอวกาศก็เป็นปัญหาใหญ่ที่วงการอวกาศเรากำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบันเหมือนกันครับ
อืม
คือโครงการเวเนราจริงๆมันเริ่มมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง แล้วครับโครงการอพอลโลเนี่ยก็เกิดขึ้นมาในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เหมือนกัน คือเกิดไล่เลี่ยกันเลยนะฮะจริงๆสหภาพโซเวียตนะฮะก็มีโครงการที่อยากจะส่งมนุษย์ไปยังดวงจันทร์เหมือนกัน แล้วก็มีการพัฒนาจรวดอะไรขึ้นมาจริงๆนะครับคืออาจจะบอกได้ว่าจริงๆโครงการเวเนรากับอพอลโลเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกันโดยตรง แต่เป็นโครงการสำรวจดวงดาวด้วยหุ่นยนต์ไร้คนขับซะมากกว่านะครับถ้าจะเปรียบเทียบนะครับโครงการเวเนรานะครับอาจจะคล้ายกับโครงการมาริเนอร์ของทางสหรัฐมากกว่านะครับ
ย้อนรอยไปเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ อยากให้เล่าถึงการตกของยานลำนี้นิดนึงว่าเหตุผลที่มันโคจรมาจนจะตกโลกเนี่ยมันมาจากอะไรเหรอครับ แบบทำไมโคจรมาต้อง ห้าสิบ กว่าปี ทำไมเพิ่งจะมาตกในช่วงเวลานี้
ก่อนที่จะเข้าใจเรื่องที่ว่าทำไมยานตกนะครับ เราต้องมีความเข้าใจเรื่องฟิสิกส์กันนิดหนึ่ง
อืม
นะครับอย่างในอวกาศนะครับ สภาวะที่ตัวยานเนี่ยมันโคจรรอบโลกได้ ก็เพราะว่ามันกำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงอยู่ ถ้าเกิดว่าเราไปเคลื่อนที่บนอวกาศเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ไปอย่างนั้นตลอดกาลโดยไม่มีอะไรมาหยุดนะฮะ สมมติบนโลกนะครับเราขับรถยนต์อ่าแล้วเราไม่เหยียบคันเร่งละสักพักหนึ่งรถมันก็จะหยุดเอง เพราะว่ามันเกิดจากแรงเสียดทานจากพื้นถนนเอง จากแรงต้านอากาศที่มาต้านรถนะฮะ สุดท้ายมันจะทำให้รถหยุด แต่ว่าในอวกาศที่เป็นสุญญากาศนะฮะมันไม่มีอะไรที่จะมาชะลอความเร็วยานอวกาศได้เลย
อืม
ดังนั้นเมื่อเราปล่อยอะไรออกไปแล้วนะฮะมันจะคงที่ด้วยความเร็วนั้นไปตลอดกาลแต่ทว่ามันก็มีแรงอยู่ไม่กี่แรงนะฮะที่พยายามเปลี่ยนแปลงเส้นทางของความเร็วนั้นไม่ให้มันคงที่ได้ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยครับก็คือแรงโน้มถ่วงของโลก นะฮะแต่ว่ามันไม่ได้ดึงมาแบบว่าทีเดียวแล้วลงมา
อืม
เนื่องด้วยยานมันมีความเร็วอยู่แล้วนะฮะมันเลยทำให้ยานเนี่ยค่อยๆ ตกลงมาแล้วก็เฉียดเข้าใกล้โลกเรื่อยๆเรื่อยๆในทุกคาบการโคจรนะครับอ่ะและเมื่อยานมันยิ่งใกล้โลกมากขึ้นนะครับมันก็จะเริ่มเจอกับบรรยากาศของโลกที่หนาแน่นมากขึ้นเรื่อยๆ
อื ม
เมื่อเป็นเช่นนั้นนะครับในท้ายที่สุดแล้ว ยานก็จะเจอกับแรงต้านอากาศแล้วก็ตกกลับลงมาอย่างโลกในที่สุดครับ
ถ้าตามที่ผมเข้าใจมันจะเป็นเหมือนการวนเข้ามาเป็นเกลียวแบบนี้ไปเรื่อยๆประมาณนั้น
ใช่ครับเป็นเกลียวก้นหอย
เป็นเกลียวก้นหอยแบบนี้เข้ามาเรื่อยๆ
ครับ ถามว่าเราจะทำลายมันได้ไหม คำถามก็คือว่าองค์กรไหนจะทำลาย ในเมื่อเรายังไม่สามารถที่จะระบุจุดตกที่แม่นยำได้นะฮะ ก่อนที่ตัวยานมันจะตกลง
อืม
นะฮะมันเลยไม่มีใครออกมารับผิดชอบ อีกอย่างหนึ่งครับ ตัวยาน Kosmos สี่แปดสอง นะฮะ เป็นยานที่ถูกสร้างโดยสหภาพโซเวียต แน่นอนครับว่าสหภาพโซเวียตนั้นเป็นชาติที่ล่มสลายไปแล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ดังนั้นรัฐบาลที่สร้างยานเนี่ยมันไม่อยู่มาให้เหมือนว่ารับผิดชอบอะไรแล้ว
อ
นะฮะ ดังนั้นมันืเลยเกิดข้อถกเถียงกันว่าเอาละใครล่ะจะเป็นผู้รับผิดชอบ
ม
ใครล่ะจะเป็นคนจ่ายเงิน
อืม
ในการทำความสะอาดขยะอวกาศชิ้นนี้ ดังนั้นทางที่ดีที่สุดณตอนนี้นะฮะคือปล่อยให้มันตกกลับลงมานะครับแบบสุ่ม
ตกลงมาที่โลก
เมื่อมันตกลงมา มันจะถูกชั้นบรรยากาศของโลกนะครับเผาไหม้อย่างง่ายดายอาจจะเรียกได้ว่าไม่เป็นอันตราย ถ้าขยะอวกาศชิ้นอื่นตกลงมานะฮะมียานที่ชื่อว่าคอสมอส เก้าห้าสี่
คอสมอสเหมือนกันด้วย
ใช่ครับ อย่างที่ผมบอกไปเลยครับว่าคอสมอสเนี่ยมันเป็นชื่อที่ถูกตั้งให้กับภารกิจที่ล้มเหลว
อืม
เพื่อที่จะปกปิดข้อมูลนะคือถ้าขึ้นว่าคอสมอสเนี่ยก็ทราบเลยว่าภารกิจนี้ล้มเหลว
อืม
ด้วยเหตุอะไรบางอย่างไม่สามารถประสบความสำเร็จในหน้าที่ที่มันถูกออกแบบมาได้นะครับซึ่งตัวคอสมอส เก้าห้าสี่เนี่ยครับเป็นดาวเทียมสอดแนมของทางสหภาพโซเวียต และไม่ใช่ดาวเทียมสอดแนมธรรมดาครับมันเป็นดาวเทียมสอดแนมที่ผลิตไฟฟ้าด้วยเชื้อเพลิงนิวเคลียร์จากยูเรเนียมไอ้ดาวเทียมตรงนี้มันเกิดความผิดพลาดขึ้น ระบบขับเคลื่อนมันผิดพลาดทำให้มันนะฮะตกกลับสู่โลกพร้อมกับเชื้อเพลิงยูเรเนียมของมัน ถ้ามันไปตกในมหาสมุทรก็จะไม่เป็นไรใช่ไหมครับก็เราก็จะไม่รับผลกระทบ แต่ปรากฏว่าดาวเทียมตรงนี้ครับไปตกที่แคนาดา มีการคาดการณ์ว่าทางการแคนาดานะฮะเสียงบประมาณไปมากกว่า หก ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับแล้วจริงๆแคนาดาเนี่ยฮะส่งใบเสร็จไปปรับโซเวียตด้วย ประเด็นก็คือประเทศที่จ่ายค่าปรับเนี่ยมันไม่มีอยู่แล้ว
อืม
นะฮะดังนั้นมันเลยไม่สามารถที่จะไปปรับใครได้
ก็คือรับกรรม
ครับ
<laughs> แบบนั้นถูกนะครับตรงนี้ครับอยากรู้ว่าการตกของ
<laughs> กันนิดนึงครับ
Kosmos สี่แปดสอง ในครั้งนี้ครับจะเป็นกรณีศึกษาให้กับพวกเราเนาะแล้วก็นักวิทยาศาสตร์ในอนาคต
ครับ
เราจะเรียนรู้อะไรจากมันได้บ้างครับ
ในกรณีนี้นะฮะ Cosmos สี่แปดสอง เนี่ยขยะอวกาศเนี่ยฮะที่มันจะตกกลับมาโลกได้แบบสมบูรณ์เนี่ยคือต้องมีขนาดใหญ่หรือว่าได้รับการออกแบบมาให้ทนทานชิ้นเล็กๆเนี่ยเราอาจจะไม่ได้กังวลมากแต่ชิ้นใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นะฮะก็คือตัวสถานีอวกาศนานาชาตินะฮะซึ่งเป็นโครงสร้างในอวกาศที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยสร้างมานะฮะแต่ว่าสถานีอวกาศนานาชาติเนี่ยมันดำเนินการมาหลายสิบปีแล้วแล้วก็คาดการณ์ว่านะมันจะหมดอายุหรือว่าต้องถึงเวลาที่จะต้องปลดระวางในช่วงปี
อืม
สองพันยี่สิบแปด ถึง สองพันสามสิบ นี้
อืม
แล้วเราก็จะต้องปล่อยให้สถานีอวกาศนานาชาติเนี่ยตกกลับสู่โลก ซึ่งจริงๆมันก็ต้องมีการควบคุมแหละว่าจะให้ตกที่จุดไหน ซึ่งก็มีการคาดการณ์นะฮะว่าตัวสถานีอวกาศนานาชาตินะครับจะต้องถูกปลดให้ตกไปในสถานที่ที่เราเรียกกันว่าจุดนีโม กรณีที่มีการควบคุมการตกเขาเรียกว่า control re-entry
อืม
นะฮะคือการควบคุมยานว่าจะต้องตกตรงไหนปลดระวางตรงไหน แต่กลับกันล่ะครับถ้าเกิดว่ามันมียานอวกาศหรือว่าสถานีอวกาศเนี่ยที่ไม่ได้ควบคุมจุดตกที่แน่นอนนะก็อาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้ นะฮะอย่างในอดีตก็เคยมีสถานีอวกาศของโซเวียตนะครับอันหนึ่งชื่อว่าซายูสเจ็ดตกลงมาแบบไร้การควบคุมเหมือนกันก็เลยตกไปใส่ประเทศอาร์เจนตินานะบนแผ่นดินื
อืม อ ม
นะครับก็จะมีสถานีเกิดขึ้นนะฮะดังนั้นเวลาเราจะส่งยานอวกาศหรือว่าสร้างสถานีอวกาศในอนาคตนะครับก็ต้องเป็นบทเรียนเลยว่าเราก็ต้องวางแผนการปลดระวางสถานีหรือยานอวกาศนั้นๆไว้ด้วยและต้องมีการกำหนดจุดลงจอดหรือว่าจุดที่จะทำลายสถานีอวกาศนั้นเนี่ยให้มันตกลงมาให้ห่างไกลจากพื้นที่ที่เป็นชุมชนมากที่สุดครับ
จริงๆก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่สำคัญสำหรับมนุษยชาติเลยนะครับ
ครับ
วันนี้ก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้นนะครับผมในเรื่องของยาน Cosmos สี่แปดสอง ในครั้งนี้ ก็ขอขอบคุณคุณนิกนะครับผมมากๆเลยในวันนี้ที่มาแชร์เรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้นะครับ
ครับ